รวบขบวนการลักลอบพาต่างด้าวเข้ามาทำงานในไทย เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ พันตำรวจเอกชินวุฒิ ตั้งวงษ์เลิศ ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจโทจิรัฏฐวัฒน์ กาญจนาวรางกูร รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจโทนัฐพล ชมศิริ สารวัตรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรปราการออกสืบสวน ติดตามชายต่างด้าวที่มีการโพสต์ในเฟซบุ๊กและติ๊กต็อกว่าสามารถพาคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาทำงานได้ จากการสืบสวนทราบว่าคนต่างด้าวดังกล่าวร่วมกับเพื่อนอยู่ในที่พักอาศัยแถวบางปู ซึ่งเป็นแหล่งที่มีคนต่างด้าวพักอาศัยและมีห้องพักจำนวนมาก ซึ่งสะดวกต่อการที่นำคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาพัก แอบหลบซ่อน และทยอยส่งตามโรงงาน จากการสืบสวนทราบว่า คนต่างด้าวที่โพสต์ชื่อนายซอมิน และนายซินซู สัญชาติเมียนมา และกำลังจะนำคนต่างด้าวไปส่งให้กับลูกค้า โดยใช้รถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อฮอนด้า CR-V สีดำ เจ้าหน้าที่วางกำลังเฝ้าติดตามดูพฤติกรรม เมื่อพบรถคันดังกล่าว วิ่งออกมาจากที่พักด้วยความเร็ว โดยตัวรถมีลักษณะบรรทุกจนเตี้ยผิดปกติ จึงขับติดตามไป รถคันดังกล่าวได้พยายามเร่งเครื่องเพื่อหลบหนีและวิ่งกลับไปยังที่พัก จึงเข้าทำการหยุดรถและแสดงตัว เพื่อขอตรวจสอบคนที่โดยสารมาในรถ พบคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมารวม 7 คน โดยมีนายซอมินเป็นคนขับ และนายมินซูนั่งข้างคนขับภายในรถ พบต่างด้าวเมียนมาอีก 5 คน ไม่มีหนังสือเดินทาง และให้การว่าหลบหนีเข้ามากำลังจะไปหางานที่ต่างจังหวัด โดยเสียค่าใช้จ่ายในการเข้ามาในประเทศไทยคนละ 17,000 บาท จึงทำการจับกุมนายมินซูและนายซูซิน และแจ้งข้อหาให้การช่วยเหลือคนต่างด้าว และอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุด ส่วนคนต่างด้าวทั้ง 5 คน แจ้งข้อหาหลบหนีเข้าเมือง ก่อนจะคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรบางปู สมุทรปราการ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 เดี่ยว สลาวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณรายงาน